ขออภัยครับ
ได้ค่ะ
อ่ะ ให้หลิงก่อนนะครับ
หลิงหลิงก่อน
咁因為你識講廣東話啊嘛，
係。
咁你可以啊，你教一教先，係啦。
我要教佢用廣東話嘅自我介紹。
係啦，一樣係啱。
大家好，我係ออม。
大家好，我係玲玲。
หรอกเฮ้ย เมื่อวานกินไปหกมื้อ
ใช่
เพราะว่าเขาเตรียมขนมไอขนมเบอร์เกอร์พ็อกอะหลิงกินด้วย
ใช่ หลิงกินเยอะมากนะ หลิง
ทำ
หลิงรู้ตัวใช่ไหม หลิงกินเยอะมาก
ทำไงดีอ่ะ
ทำอะไรไม่ได้เลย
ทำอะไรไม่ได้แล้ว
กลับบ้านไปออกกำลังกาย
ใช่
โอเค。